อยากเริ่มลงทุนเริ่มจากอะไรดี ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มมองหาการลงทุนเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนแล้วแต่ก่อนที่คุณจะลงทุนผมอยากให้คุณเนี่ยรู้สามสิ่งนี้ก่อนครับมา recheck ตัวเองกันก่อนสิ่งแรกเลยนะครับก่อนที่คุณจะลงทุนผมอยากให้คุณเช็คความรู้ของคุณก่อนว่าตอนนี้คุณจะลงทุนอะไรคุณจะลงทุนหุ้นพันธบัตรสลากออมสินสลากธกสตอนนี้คุณมีความรู้ในการลงทุนเท่าไหร่คุณรู้เรื่องความเสี่ยงของเขาเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่เพราะหากคุณไม่มีความรู้คุณโดดลงไปลงทุนเลยเนี่ยนะฮะก็เหมือนคุณหลับตาแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆซึ่งคุณไม่รู้เลยว่าความเสี่ยงคืออะไรผลตอบแทนเป็นเท่าไหร่ซึ่งมันก็ยากที่จะควบคุมเงินต้นและมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยขาดทุนลำดับถัดมาคือการเช็คเงินตัวเองก่อนก่อนที่คุณจะลงทุนนะครับสมมุติคุณมีเงิน หนึ่งแสนผมไม่อยากให้คุณนำเงินทั้งหมดเนี่ยไปลงทุนเพราะหากขาดทุนล่ะทำยังไงหากเงินก้อนนั้นนะครับคุณขาดทุนอยู่คุณก็ไม่อยากตัดขาดทุนออกมาถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้คุณแบ่งเงินครับค่อยๆอย่าเพิ่งรีบรวยแบ่งก่อนว่าหนึ่งนะฮะเงินก้อนนี้มีใช้สำรองฉุกเฉินแล้วหรือยังก็แบ่งสัดส่วนก่อนนะครับลำดับถัดมานะครับคุณอาจจะไปลงทุนที่มันมีความเสี่ยงต่ำหน่อยอย่างเช่นพันธบัตรสลากออมสินต่างๆสลากธกสพวกนี้นะครับคุณก็ขยับออกมานะครับแบ่งเงินอีกจำนวนนึงเนี่ยมาลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำเงินก้อนที่เหลือคุณอาจจะไปลงทุนที่เสี่ยงสูงขึ้นเพื่อสร้างผลตอบแทนมากขึ้นอย่างเช่นหุ้นนะครับกองทุนรวมแบบนี้คุณก็สามารถแบ่งสัดส่วนไปทำได้ก็มาเช็คเงินตัวเองแล้วก็แบ่งก้อนเงินดีๆอย่าทุ่มไปทั้งหมดเพราะถ้ามันขาดทุนเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะหมดตัวได้นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบลงทุนครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วอย่าลืมมา recheck หนึ่งคือเช็คความรู้และคอยอัปเดตความรู้อยู่สม่ำเสมอสองคือเช็คเงินตัวเองนะครับเมื่อคุณลงทุนแล้วเงินเพิ่มขึ้นก็ควรจะต้องแบ่งสัดส่วนใหม่ดีๆนะและสามคอยสร้างประสบการณ์อยู่เรื่อยๆเมื่อคุณมีความถี่ในการลงทุนมากเท่าไหร่คุณก็จะเห็นมุมแปลกมุมต่างๆของเขาเนี่ยมากขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้การลงทุนของคุณเนี่ยดีขึ้นอย่าลืมเช็คสามสิ่งนี้ครับ